สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ดิฉันชื่อ นางณิชาภัทร อรรถวิทย์ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสามบ้านทุ่งพร้าว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง ปัจจุบันรับผิดชอบสอนในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้ขอนำเสนอแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ค่ะ โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสามบ้านทุ่งพร้าว ตั้งอยู่ในตำบลแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นเขตที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน นักเรียนส่วนใหญ่จึงเป็นนักเรียนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ เนื่องจากนักเรียนย้ายมาจากโรงเรียนชายขอบ โรงเรียนทางฝั่งเพื่อนบ้าน หรือโรงเรียนที่ไม่ได้ใช้ภาษากลางเป็นภาษาหลักค่ะ และนักเรียนมีพื้นฐานในการใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกัน นักเรียนขาดทักษะกระบวนการคิด ทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งในเนื้อหาของรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง และทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ และเนื่องด้วยห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน มีจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ในการเรียนไม่เพียงพอต่อจำนวนของนักเรียนค่ะ ทำให้นักเรียนไม่สามารถทำกิจกรรมหรือชิ้นงานเดี่ยวได้ค่ะ ทำให้การเรียนการสอนไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์ค่ะ จากสภาพปัญหาที่กล่าวไปนั้นนะคะ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีไม่บรรลุตามเป้าหมาย ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนไม่เป็นตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ ดังนั้น ดิฉันจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะการคิด การทำงานกลุ่ม โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ ร่วมกับการเรียนการสอนแบบเชิงรุก ในรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ เนื่องด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้นั้นนะคะ เป็นหนึ่งในรูปแบบของการสอนที่มีองค์ประกอบสำคัญของการสอนตามแนวคิดแบบ Active Learning เป็นรูปแบบการสอนที่ให้นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ โดยใช้การตั้งคำถาม ให้นักเรียนได้นำประสบการณ์ที่เรียนรู้หรือฝึกฝน มาคิดและลงมือปฏิบัติ จนเกิดเป็นการเรียนรู้จากการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองค่ะ และมีการเรียนรู้ร่วมกัน มีการทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งมีขั้นตอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นกระตุ้นความสนใจ โดยครูจะใช้คำถามกระตุ้นความสนใจของนักเรียน ท้าทายให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นตามอิสระ ในขั้นนี้นะคะ ครูได้เตรียมสื่อการสอนให้นักเรียนได้ศึกษาเพื่อกระตุ้นความสนใจเพิ่มเติมค่ะ ขั้นตอนที่สอง ขั้นสำรวจค้นหา เป็นขั้นตอนที่ให้นักเรียนได้ค้นหาความรู้ด้วยตนเองจากแหล่งข้อมูลต่างๆค่ะ โดยครูได้เน้นให้นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีให้ได้มากที่สุดค่ะ ในขณะที่นักเรียนทำการค้นคว้าหาข้อมูลนั้นนะคะ ครูจะเป็นผู้ช่วยคอยตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูล และเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน เป็นที่ปรึกษาหากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาให้ช่วยเหลือค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนได้สรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง ในรูปแบบของผังมโนทัศน์ค่ะ โดยครูจะเป็นผู้แนะนำให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนค่ะ ขั้นตอนที่สาม ขั้นอธิบายความรู้ เป็นขั้นตอนที่ให้นักเรียนออกมานำเสนอความรู้ของนักเรียน ออกมานำเสนอผังมโนทัศน์ของนักเรียนค่ะ โดยครูเป็นผู้ตรวจสอบความรู้และให้คำแนะนำเพิ่มเติม พร้อมกับอภิปรายร่วมกันกับสมาชิกในห้องค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นขยายความเข้าใจ เป็นขั้นตอนของการทดสอบความรู้ของนักเรียนจากที่ได้เรียนมาค่ะ โดยการทำใบงาน ซึ่งในใบงานนะคะ จะให้นักเรียนเลือกสิ่งของใกล้ตัว มาวิเคราะห์ถึงขั้นตอนกระบวนการผลิต ออกมาในรูปแบบของขั้นตอนกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนจะได้ทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งนักเรียนจะได้มีการพูดคุยปรึกษากันภายในกลุ่มค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้ส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีมค่ะ นักเรียนได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ได้มีการพัฒนาทักษะการสื่อสาร เพราะโดยปกตินั้นนะคะ นักเรียนจะใช้ภาษาถิ่นของตนเองในการสื่อสาร แต่ในการทำงานเป็นกลุ่ม หรือการทำงานร่วมกันนั้น นักเรียนจะต้องมีการสื่อสารกัน จึงจำเป็นจะต้องใช้ภาษาไทยซึ่งเป็นภาษากลางในการสื่อสารกันค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตรวจสอบผล เป็นขั้นตอนที่ให้นักเรียนนำเสนอผลงานที่ได้จากการทำใบงานของนักเรียน ซึ่งนักเรียนได้ทำบนเว็บไซต์ Canva ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้นักเรียนสามารถดูชิ้นงานของตนเองแบบเรียลไทม์ได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ครูและสมาชิกในห้องจะได้รับฟังและอภิปรายร่วมกันในประเด็นต่างๆ โดยครูมีการอธิบายเพิ่มเติมเพื่อขยายความเข้าใจของนักเรียนค่ะ และนี่ก็คือรูปแบบกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกค่ะ เป็นกระบวนการสอนที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ มีการสร้างความสนใจกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความอยากเรียนรู้ และปูทางให้กับการพัฒนาทักษะโดยใช้การตั้งคำถามค่ะ ให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ร่วมกันผ่านการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ เกิดทักษะกันด้านการสื่อสาร การระดมความคิด เกิดเป็นความรู้ความเข้าใจของผู้เรียนที่ค่อยๆสร้างสมขึ้นมา โดยครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำแก้ไขปัญหา เสริมต่อในส่วนที่จำเป็นค่ะ ซึ่งต่างจากการสอนแบบเดิมที่ใช้การป้อนความรู้จากครูเป็นหลักค่ะ ผลงานของนักเรียนที่ได้นะคะ สามารถวัดความรู้ความเข้าใจของนักเรียน เกี่ยวกับการอธิบายกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และนักเรียนยังสามารถแก้ไขปัญหาโดยใช้ขั้นตอนการแก้ไขปัญหา โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้สิ่งของใกล้ตัว สามารถนำเรื่องราวในชีวิตประจำวันมาบูรณาการเชื่อมโยงความรู้ในบทเรียนได้ค่ะ และนักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเลือกใช้เครื่องมือได้อย่างถูกต้องค่ะ ในส่วนของกระบวนการวัดผลและประเมินผลนั้นนะคะ ครูได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ร่วมกันวิเคราะห์ตรวจสอบความถูกต้องของชิ้นงานค่ะ ครูมีการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนอยู่เสมอค่ะ และมีการสะท้อนผลกลับให้นักเรียนได้ทราบ ผ่านการสนผ่านการสนทนาแลกเปลี่ยนกันค่ะ ท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้รับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ